สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาสอนทำสไลม์แบบนี้เลย มันเหมือนดินเบา มันไม่ค่อยยืดนะ ส่วนผสมมีแค่ 2 อย่าง อย่างที่ 1 แป้งแคร์ อย่างที่ 2 ครีมอาบน้ำเด็ก ครีมอาบน้ำเด็กแบบไหนก็ได้นะทุกคน ขั้นตอนแรกใส่แป้งแคร์ลงไป ถ้วยจะเปื้อนนิดนึงเพราะว่าเราทำไป 3 รอบแล้ว ขั้นตอนที่ 2 ใส่ครีมอาบน้ำเด็กลงไป ใส่ลงไปกี่ครั้งก็ได้ คนให้เข้ากันนะ เราสามารถใส่แป้งอีกได้เพราะว่าเราคนไปแล้วแป้งมันจะเริ่มหายนะทุกคน พอคนไปน้องก็จะเริ่มจับตัวแบบนี้นะครับ พอน้องจับตัวได้ที่แล้วเราก็เอาน้องออกมาเลยนะครับ เป็นแบบนี้เลย ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะ